มันก็เป็นความกลัวนะคะว่าที่เตือนนะเหมือนว่าเราอะคิดว่าเราหวังดีกลัวคนจะแบบว่าไม่ชอบครูอะไรแบบนี้
เออ แล้วครูว่าไง
ก็เหมือน พูดเหมือนว่าก็คือความเป็นตัวของตัวเองเพราะฉันเป็นแบบนี้เราคนถึงรักฉันเพราะว่าเหมือนความจริงใจอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่าง นั้นอะที่ครูพูดกับโซลีก็ทำให้โซลีปลดล็อกได้เหมือนกันว่าเฮ้ยเออใช่จริงๆอะ เราไม่จำเป็นต้องถูกใจใครทุกคนหรอกแค่ให้ถูกใจเรา
อืม
แล้วก็ สิ่งที่เราทำอะเราไม่ได้ทำเดือดร้อน
อืม
ไม่มันไม่มีอะไรตายตัวคุณไม่ต้องไปสนใจใครไปนู่นนี่นั่นอ่ะเพราะว่าสิ่งที่คุณไปสนใจคนอื่น
อืม
ทำให้คุณไม่มีความสุข
อืม
วันนั้นอะโซลิก็รู้สึกว่าเฮ้ย
เออปลดล็อกเลยใช่ไหม
ใช่มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทุกวันนี้เรา จริงๆแล้วก็
อืม
เรารักตัวเองอ่ะเราก็อยากจะแบ่งปันสิ่งดีๆให้คนอื่นรอบข้างแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอะครูมันรู้สึกว่ามันตื้นตันเวลาเราได้บอกได้ให้ได้สอนได้
อืม เออ อืม
เหมือนว่าเรารู้อะไรดีๆมาเฮ้ยไอเนี้ยเคล็ดลับเทคนิคอะไรเนี่ยเอามาบอก
อืม
ดีกว่าเราเฮ้ยเก็บไว้คนเดียวคนอื่นก็
ไม่รู้
ใช่มันไม่มีประโยชน์รู้แค่คนคนเดียว
อืม อืม
ก็เลยแบบ
ก็
ดี
งงเหมือนกันว่า